สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับสุดหล่อด้านข้างเก่งกี้นะคะ ในรุ่นรถ Ford Ranger Sport ค่ะ เป็นขับ 2 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายตัวนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ ค่าตัวน้องค่ะ 154,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง และรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Raptor ค่ะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานค่ะ จะมีตัวกระจังหน้านะคะ ที่มีตัวอักษร FORD แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ LED 3 จุดที่กระจังหน้า และตัวนี้แพ็กเกจเสริมเพิ่มมีกล้องนะคะ 360 องศาที่กระจังหน้า เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะ ตัวนี้ทำการทดสอบแล้วสำหรับไฟหน้าค่ะเป็น LED Multi Reflector นะคะ จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้เสริมความโดดเด่นไฟหน้า ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้าชิ้นงานเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor นั่นก็คือตัวกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้านะคะเป็นสีดำและตัดด้วยชายกันชนที่เป็นสีเงิน รุ่นนี้มีตะขอลากจูงคู่หน้ามาให้นะคะ จากโรงงานทั้งซ้ายและขวาไฟตัดหมอกเป็น LED ระบบของรุ่นนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่ม มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ lane keeping และระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go ค่ะด้านข้างตัวรถค่ะอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้นั่นก็คือตัวคิ้วล้อค่ะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ติดงานอย่างดีเนี้ยบแต่ไม่เจาะตัวรถ ล้อบ้างค่ะ ล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว แม็กเลือกเป็นสีดำเงานะคะ จับคู่กับยาง AT ซีรีส์ยาง 265 65 R18 รุ่นนี้นะคะก็โช้คเป็น monotube นะคะ แต่ว่าตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ น้องจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็คีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟ มีระบบ blind spot มาให้ ไฟเลี้ยวกล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถค่ะ กันสาดเป็นกันสาดแท้เลยค่ะ แล้วก็ ด้านข้างเพิ่มเติมค่ะ เป็นตัวอุปกรณ์เบ้ารองมือเปิดนั่นเอง เบ้ารองมือเปิดลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง สวยงามด้วยและยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ มือเปิดมาพร้อมระบบ smart keyless ค่ะ บันไดข้างสีดำทั้งชิ้นเลย พร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายกระบะค่ะ เพิ่มเติมเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander ทรงขายาว รุ่นนี้ขายดีค่ะ เพราะว่ามีตัวห่วงยึดตัวนี้ให้เนอะเผื่อพี่ๆไป เสริมตะแกรงขนสัมภาระนั่นเองบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้ครบเลย ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ ติดชิ้นงานเพิ่มเติมเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง ฝาท้ายมี Easy เป็น Easy Lift มีเหล็ก torsion bar ช่วยผ่อนแรงให้พี่ๆเปิดฝาท้ายได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีน้ำหนักเบา ฝาท้ายก็มีไฟเบรกค่ะ โลโก้ แล้วก็กล้อง 360 องศาตัวนี้ แล้วก็ อะคริลิกคำว่าสปอร์ต ปั๊มคำว่า Ranger ให้จากโรงงานแต่ไม่สวยพอนะคะ ไม่โดดเด่นพอ เสริมความโดดเด่นเข้าไปอีกติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ลูกค้าเลือกสติกเกอร์เป็นสีดำกันชนท้ายตัดด้วยชายกันชนค่ะ ที่เป็นสีเทากาไฟ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มจะมีระบบช่วยเบรกนะคะ แล้วก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนั่นเอง พี่ๆท่านใดชอบนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ไม่ตายตัวนะคะ ว่าจะต้องแต่งกับเฉพาะรุ่น Ranger Sport บวกแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นไม่จำเป็น พี่ๆชอบนะคะ Ford Ranger รุ่นไหนและต้องการใส่เป็นตัวชุดแต่ง Raptor เปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แจ้งได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างเนาะเบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆเข้าไปช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเองสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย